อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เดินมาเหมือนกันค่ะ
อันนี้ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เดินข้างหลังนะเนี่ยไม่เคยมาข้างหลังได้
เนี่ย นะใช่ใช่ไม่เคยเดินมาข้างหลัง เรามาดูว่า มีอะไรอยู่ข้างหลัง ตอนนี้แม่เป็นได้ไป ทอดผ้าป่ากับกลุ่มสายบุญค่ะ เดี๋ยวต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ไม่เป็นเสียงอย่างนี้ก็คือไม่สบายมา3 วันเลยค่ะ เสียงก็เลยไม่ค่อยจะดี เสียงแหบคือเสียงมันหายไปครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ตอนนี้แม่เพนกับ เพื่อนคนหนึ่งกำลังจะเดินไปที่ ต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ ส่วนกลุ่มของเราก็ได้เดินทางไปก่อนแล้ว คือเอากล้องมาก็อยากจะ เก็บข้อมูลสถานการณ์ ด้านนอกของ รอบๆต้นศรีมหาโพธิ์ คือเราจะถ่ายเฉพาะข้างนอกค่ะ ข้างในนี้ ถ่ายไม่ได้ เอากล้องมา ถ่ายข้างนอกก่อน พอถ่ายเสร็จแล้วแม่เพนจะเอาโทรศัพท์ไปเก็บค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้เอากล้อง เข้าไปข้างใน <laughs> ก็เลยมาให้ข้อมูล ก่อนค่ะ เดี๋ยวแม่เพนจะถ่ายให้เพื่อนได้ชมนะคะสำหรับคนที่ ยังไม่เคยมาก็จะได้เห็น ส่วนคนที่เคยมาแล้วก็ ดูไปด้วย <laughs> คือรื้อฟื้นความจำค่ะ
เท่าไหร่ เท่าไหร่
Which one?
How much เนี่ย
Moti Moti อันนี้650
จริงป่ะจริงป่ะ
เออเงิน
ไม่เนี่ย
หกร้อยห้าสิบ
ฮะ
650รูปี
แต่นี่มันไม่ใช่ของจริงนะ
150
เอ้ย good
พี่ว่าไม่ถูกจริง
good good
อืม
good good
มันเป็น silver
A1
เออแต่มันของจริงนะ
Real, real, same same.
เนี่ยแต่มันของจริง
รู้สึกมันแพงไปหน่อย
อืม
แพงไปหน่อย
เนี่ย
ใช่เออแต่ของจริงอยู่
Same same.
Same same
อ่า
อันนี้ล่ะ
อ๋อ
เท่าไหร่
อันนี้2,500รูปี
แพง
อันนี้ AD
แพงอยู่
diamond
อะไรนี่ล่ะไซส์นี่ล่ะเท่าไหร่
อันนี้450
นี่เหมือนกันเหรอ
Same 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 size. This one you want small?
โอ้มีข้อมือ
350
โอ้มีแต่สร้อยคอนะ
เนี่ย
อืมเออข้อมือข้อมือ
อ๋อนี่ tiger ข้อมือสวยอยู่
เออข้อมือ tiger
เท่าไหร่
tiger eye
350
250รูปี
300
350
350รูปีเหรออ่า
ได้รู้
เป็นเงินแต่เท่าไหร่
250รูปีเหรอ
อ๋อ
I will discount you.
250 รูปี
รูปีรูปี 250รูปี
Rupee
รูปี
รูปี Yes.
อื ม
I will be back.
ใช่ใช่ ให้ดูสถานการณ์ค่ะ ทางเข้านี้ไม่เป็น จ้ะ ไม่เป็นไม่ได้ถ่าย แรกๆขาเข้า ตอนนี้ก็ถ่ายใกล้ๆจะถึงประตูแล้วค่ะ เขาจะมีของขายตลอดเวลาและรถคน มากมาย ผลไม้รากไม้เยอะมากเลยค่ะ ของอยากของกิน ดูแลเมืองอินเดียนี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ คือคนจนก็จนคนรวยก็รวย อินเดียก็จะเหมือนเมืองไทยเลยค่ะ จะเหมือนเมืองไทยสถานการณ์เหมือนเมืองไทยเลย ตรงไหนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คนก็จะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ แล้วก็จะมีดอกไม้มีผลไม้ขายเยอะมากเลย สองฝั่งทางค่ะ ทั้งรถทั้งคน สารพัดค่ะ ของขายมาจากทิเบตมั่งอินเดียมั่งนี่ก็เป็นปิ่นโต นี่ก็เป็นปิ่นโตค่ะ ปิ่นโตเล็กๆมีถ้วย อันนี้เป็นของทิเบต เนี่ยมาเนี่ยเยอะเลย
เท่าไหร่
หอยสังก็เยอะค่ะ เนี่ยหอยสังทั้งนั้นเลยของทะเล สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมาก แล้วก็มีผ้า ที่จะไปบูชาพระพุทธเมตตาของเราค่ะ ที่ไหนก็มีเยอะ เนี่ยของชำร่วยสวยงามมากๆ ของฝากหรือว่าซื้อไปให้ตัวเองเยอะแยะมากมาย แต่ว่ามันหนักค่ะ มันหนักหิ้ว นี่กระป๋องอันนี้ก็น่ารักมากเลยค่ะ เนี่ยน่ารักมากเลย เป็นกระติกข้าวมีหลายแบบนะคะ มีปิ่นโตเป็นชั้นๆกลมๆอย่างนี้ก็มีนะคะ เนี่ยน่ารักมากเลย เนี่ยมันมีฝานะ เนี่ยมันเหมือนบาทเลยมันมีฝา นี่เอ้ยน่ารักน่ารัก แต่ว่าเอาไปไม่ไหวแล้วค่ะ มีปิ่นโตแบบไทยก็มีนะคะ อยู่ฝั่งโน้น ป่ะ
จะถูกกว่า
เออใช่ไหม
ต้องถามหลายราคาไง
เออใช่ถามเอาไว้นะ และนี่ก็เป็นทางเข้าค่ะ ทางเข้าประตูเข้าพุทธคยา นี่ค่ะ
พี่เป็นถ่ายเกตได้ไหมเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ก็ บ่าย 2:15ที่อินเดียนะคะ คนก็จะเยอะตลอด มันจะเป็นบางวันบางช่วง บางวันนั่นจากนี่แหละค่ะ คนแน่นจากนี่ แล้วก็รอเวลานานมากเลย อาจจะถึงครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ ถ้าคนน้อยก็ไม่ต้องรอคิวนาน มีที่ฝากโทรศัพท์ ฝากแบตเตอรี่ หรือว่าที่เป็นถ่านนะคะ คือเอาไปไม่ได้ โทรศัพท์ก็ไม่ได้ ชาร์จแบตเตอรี่อะไรก็ไม่ได้ สายไฟยังไม่ได้เลยนะคะ ที่ฝากค่ะ ที่ฝาก แต่ถ้าใครอยากจะเอากล้องข้างไปข้างใน ก็ต้องมีใบค่ะ มีใบอนุญาต แล้วจ่ายตัง ค่าเอากล้องไปด้วยนะคะ จะเอากล้องไปด้วยนี้ต้องจ่ายตัง แล้วต้องเขียนใบ อนุญาตค่ะนี่ก็เป็นทางเข้านะคะ เนี่ยค่ะ แล้วตรงนี้ก็จะมีคิว แล้วตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้า ประตู เดี๋ยวจะซูมให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ทางเข้าไปข้างในนะคะแต่วันนี้เข้าไม่ได้เพราะว่า เขาได้อยู่แต่ต้องเอาโทรศัพท์ไปเก็บ แล้วเดี๋ยวจะเข้ามาเราก็จะมาด้านนอกค่ะ
เราไปฝั่ง
นี่ก็เป็นทางออกค่ะสำหรับคนเสร็จธุระแล้ว ขอทานนี่ก็จะเยอะมากจะตามเราติดตลอดเวลา เราจะเดินไปข้าง ด้านข้างนี้ ของพุทธคยาค่ะ คนขอทานนี้อุ้ย
ไม่ต้อง ไปมองเขา ไม่ต้องไปมองเดินตาม
ขอทานนี้จะเดินตามตลอดเลยค่ะ ก็เห็นใครเขาจะเดินตามคืองานของเขานะ
พอไม่รู้ไม่เชื่อเดี๋ยวมันก็เบื่อเอง
ใช่ใช่ใช่
ตามแล้วตอนนี้
ใช่
ไม่สนใจอะไรมัน
ใช่
มันก็สร้างสุขไม่ให้ขาด
ตอนนี้เราก็เดินมาจนสุดซอย ข้างๆต้นศรีมหาโพธิ์ค่ะ ก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษ เป็นปกติค่ะแต่เพียงแต่ว่า เราอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้าง ในซอยนี้ เรียนรู้ค่ะ ตอนนี้เราก็โค้งออกมาอีกซอย โค้งจากตัวนี้ค่ะโค้งออกมาทางนี้แล้วเราก็จะ ไปทางนี้ค่ะ จะเดินรอบต้นศรีมหาโพธิ์ เราจะเดินไปทางนี้ ไปดูว่ามีอะไรรอบกำแพง ไปค่ะ เดินชมไปด้วยกัน อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เดินมาเหมือนกันค่ะ
นี่ก็ครั้งแรกเหมือนกันที่เดินข้างหลังเนี่ย
เนี่ย นะใช่ใช่ไม่เคยเดินมาข้างหลัง เรา มาดูว่า มีอะไรอยู่ข้างหลัง
ไม่มีสินค้าอะไรนะ
ไม่มี